สวัสดีครับ จะมารีวิวใบปัดน้ำฝนนะครับ ยี่ห้อ CLWIPER นะครับ เป็นก้านแบบหัวล็อกแบบ U-hook นะครับ เปิดตรงนี้ฮะ มืดๆมองไม่เห็น เป็น Universal ใช้ได้กับรถหลายรุ่นครอบคลุมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบปัดน้ำฝนมาพร้อมก้าน พี บี ที พลาสติก ไม่ใช่ เอ บี เอส นะครับ เป็น พี บี ที พี บี ที พลาสติก สวยงามแข็งแรงทนทาน Aerodynamic ยางเป็นยางธรรมชาติ ยางธรรมชาติเคลือบสาร Teflon Coating นะครับ ปัดเรียบสะอาดเกลี้ยงครับ อันนี้เขาใส่ปลอกมาเขียวๆนี่เป็นปลอกนะครับ เวลาใช้ดึงออก เลื่อนครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ ติดตั้งแทนของเดิมได้เลยเราสั่งมาใช้กับรถหลายรุ่นนะครับ ตั้งแต่ Subaru เอ็กซ์ วี Forester Rewalk Outback Legacy ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ Toyota Harrier บางรุ่นนะครับ For Toyota Fortuner ปี สองศูนย์หนึ่งห้า ขึ้นมา Mitsubishi Pajero Sport สองศูนย์หนึ่งห้า ขึ้นมา Nissan Teana สองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์ศูนย์แปด ถึง สองศูนย์หนึ่งแปด เจ สามสอง แอล สามสาม Honda Accord มีของ Alphard สองศูนย์ศูนย์สาม ด้วยนะครับ อยากนอกจากนี้ก็ยังมี Honda เอช อาร์ วี Honda ซี อาร์ วี Honda Accord จี เจ็ด จี แปด จี ไนน์ มีอะไรอีกอ่ะ มี Isuzu Mu X มีอะไรอีก อ้อ มี Toyota ซี เอช อาร์ ด้วยนะครับ ที่เป็นหัวล็อกแบบพินล็อก จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง อ๋อ นี่มีใบหลังครับ มีใบหลังด้วย ใบหลังเป็นแบบนี้นะฮะ ล็อกเป็นแบบนี้ มีไซส์ขนาด สิบสอง นิ้ว และ สิบสี่ นิ้วครับ <coughs> ติดตั้งแทนของเดิมได้เลย เรามีคลิปการติดตั้งส่งให้ครับ ง่ายๆ ไม่ยาก ทีน่า Harrier Accord จี ไนน์ เอช อาร์ วี อ่า นี่ฮะ Toyota ซี เอช อาร์ ใช้ขนาด ยี่สิบหกบวกสิบหก ใบหลังเราไม่มีตรงรุ่นนะฮะ Toyota ไม่ได้สั่งมา นี่ฮะ หัวล็อกพินล็อก เป็นก้านแบบ Soft Wiper มีจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลย อ้อ Toyota Camry ครับ ใช้รุ่น สองศูนย์หนึ่งสอง ถึง หนึ่งเจ็ด ครับ ขนาด ยี่สิบหกบวกสิบแปด จัดเซ็ตไว้ตรงรุ่นเลยครับ นี่นะฮะ Toyota Fortuner ใช้ขนาด ยี่สิบสองบวกสิบหก ปี สองศูนย์หนึ่งห้า ขึ้นมาถึงปี หนึ่งเก้า นะครับ นี่ครับ Isuzu Mu X สองศูนย์หนึ่งสอง ถึง สองศูนย์หนึ่งเก้า ขนาด ยี่สิบสองบวกสิบแปด ครับ ใบหลังใช้ สิบสอง นิ้ว
We don't stand a chance.
ตัวนี้เป็น For Subaru เอ็กซ์ วี
How do you come here to lose?
ใช้ได้ทั้งโมเดลเก่าโมเดลใหม่เลยนะฮะ จี พี จี ที ตั้งแต่ปี หนึ่งสอง ถึง หนึ่งเก้า ถึง สองศูนย์ เลยครับ เสียขนาดเดียวกัน คู่หน้า ยี่สิบหกบวกสิบหก ใบหลัง สิบสอง นิ้ว อันนี้เป็นขนาดของ Forester ครับ ทั้ง เอส เจ เอส เค นะครับ สองศูนย์หนึ่งสอง ถึง หนึ่งเก้า ถึง สองศูนย์ เลยครับ ยี่สิบหกบวกสิบเจ็ด นะครับ คู่หน้า ใบหลัง สิบสี่ นิ้ว นี่ครับ หัวล็อกแบบ U-hook อย่างนี้นะครับ ติดตั้งง่าย มีวิธีบอกชัดเจน ตัวนี้ก็ใช้ติดตั้งแทนของเดิมได้เลยครับ เป็นสินค้าทดแทน คุณภาพดี สนใจสอบถามนะครับ ขอบคุณครับ